หลวงพ่อจืดท่านได้กล่าวว่า ผู้ใดโชคไม่ดีวาสนาไม่สูงส่งไม่มีอะไรอุ้มชู พระเครื่องที่มีพุทธคุณที่ดีจะเสริมกำลังวาสนาชะตาชีวิต เสริมตำแหน่งหน้าที่การงานได้ หลวงพ่อจืดท่านมีวิชาวิเศษเฉพาะตนไว้คอยช่วยเหลือบรรดาลูกศิษย์ญาติโยม เพื่อให้พบประสบความสำเร็จในชีวิต และยิ่งในปัจจุบันนี้ยุคเศรษฐกิจฝืดเคืองยุคต้องแข่งขันทั้งเวลาแข่งกันทำมาหากินและแข่งกับตัวเอง ใครดวงดีมีวาสนาก็รวยไปแต่ใครดวงไม่ดีก็เจ๊งไป วิธีการเสริมดวงเสริมวาสนาเสริมบารมีให้กับตัวเอง หลวงพ่อจืดท่านได้บอกว่าให้บูชาพระเครื่องที่ปลุกเสกในด้านเสริมดวง โดยเฉพาะท่านจึงได้สร้างพระปิดตาไว้เสริมดวงอานุภาพเต็มไปด้วยเรื่องเสริมดวงเสริมวาสนาบารมี เสริมโชคลาภหน้าที่การงานเสริมธุรกิจการค้าให้เจริญรุ่งเรือง ซื้อง่ายขายคล่อง เมตตาค้าขายแคล้วคลาดปลอดภัยจะหยิบจะจับธุรกิจอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด ไม่มีศัตรูมาเบียดเบียน นอกจากจะดีในเรื่องเสริมดวงให้กับตัวเองแล้วยังเสริมโฉลกหรือปีชงให้กับตัวเองจากศัตรูมาเป็นมิตร